ตรงนี้เป็นทางจาก ซอยตรงหน้าบ้านนะคะ แดดยังจ้าอยู่เลย นี่จะพาเพื่อนๆไปดูว่า ตรงเนี้ยเขาทำอะไรกัน อาทิตย์ก่อนเห็นเขามาเกรดถนน เอาดินมาถม นี่แต่ละบ้าน เขาก็จะขุดสระ เอาไว้ใช้น้ำ เลี้ยงปลาเลี้ยง อะไรของเขาไป เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูนะ ทางด้านนู้นนี่ ล้อมผ้าเขียวเอาไว้ เดี๋ยวพอมาถึงตรงทางโค้งนี่ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆหันกลับไปดู นี่คือ นี่เส้นทางที่เราเดินเข้ามา เห็นหลังคาลิบๆนู่น บ้านเรา เห็นจั่วสามเหลี่ยมนู่น สีฟ้าๆนั่นบ้านเรา เดินต่อค่ะ เดินต่อ พามาเที่ยวทุ่ง โอเคอยู่ค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ขณะนี้เวลา 5 โมงเย็น 5 โมงเย็นกว่าๆ โอ้บ้านหลังนี้ ล้อมไว้กว้างใหญ่ไพศาลมาก เพื่อนๆดู พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน สวยเนาะ ตรงนี้จะย้อนแสง เดี๋ยวให้ดู นกเอี้ยงเลี้ยงควายเฒ่า ข้างหน้านี่จะเป็นหมู่บ้านนะคะ หมู่ที่1 ตรงที่เราเดินมาเนี่ย บ้านเราอยู่หมู่9อยู่ใกล้ๆแค่นี้แหละ เมฆอยู่ในน้ำ <laughs> สวยๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดู ชีวิตของคนบ้านนอก อันนี้ท้องนาหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ อ๋อเขามาเกรดทางสาธารณะให้กว้างขึ้น เสาแดงๆนั่นคือเขตถนน โอ้กว้างกว้างกว้างมาก โอ้ทางด้านนี้สว่างอยู่ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู หมู่บ้าน อันนี้เป็นชายหมู่บ้านหมู่ที่1เขาก็เอาควาย มาปล่อยให้เล็มหญ้าก่อนที่จะเข้านอน ก่อนที่จะเข้าคอก ทุกบ้านก็จะขุดบ่อน้ำ เอาไว้ใช้ พาเพื่อนมาสำรวจถนน เส้นใหม่เขาปรับปรุงให้มันกว้างขวางขึ้น แล้วก็ เอาต้นไม้ต้นใหญ่ๆที่มัน ครึ้มๆเวลาเดินแล้วบางทีก็เสียวเหมือนกันน่ากลัว <laughs> มันรก เขาก็ เอาต้นไม้ลง ก็ดูดีขึ้น ดูน่าสัญจร ไปก็คือไปนา เป็นถนนไปนาต่อไปก็จะมี ลูกหลานออกมาปลูกบ้าน ขยายหมู่บ้านต่อไป ซ้ายมือนี่ก็จะ เลี้ยงเป็ดไข่นะคะนี่เจ้าของมาเลี้ยงพอดี เจ้าของกำลังมาเลี้ยงกำลังมาให้อาหาร เป็ดมันก็รู้นะพอเจ้าของมา มันก็ <laughs> นะเดินเข้าบ้านเอง นะเป็นระเบียบเรียบร้อยเข้าบ้านเอง <laughs> เจ้าของแค่มาเปิด ประตูบ้านให้ เปิดประตูบ้านให้เขาก็ เดินเข้าบ้านเองเดินเป็นแถวไม่ต้องต้อนไม่ต้องอะไรเลย ตัวนั้นยังหลงอยู่ในบ่อ แค่ตบมือ <laughs> ดีจังเลย มันไข่ไหมนะไม้ มันไข่หรือยัง โอ้โอ้น้าไม้ไข่ไง ตะโกนคุยกันคนบ้านนอกต้องตะโกนคุยกัน <laughs> ขายแผงละ100แวะมาทักเจ้าของเป็ด เลยได้บวบหอมมากิน อันนี้บวบเขาเกิดเองนะคะได้มา2หน่วย ตรงนี้จะเป็นปากทางถนนซีเมนต์ ลาดซีเมนต์ ตรงนี้ก็จะเป็น หมู่บ้าน กลุ่มของหมู่บ้าน ก็จะมีบ้านของเราแล้วก็เป็น บ้านเช่า ต่อไปก็จะไปเป็นโรงเรียน นู่นมองเห็นลิบๆนู่นโรงเรียน ละแวกนี้ก็จะ อยู่กันอย่างสงบ แต่ว่าทางฟากทางนู้นนี่จะเป็นถนนมิตรภาพก็จะได้ยินเสียงรถอีกแหละ เสียงรถเวลาเขาวิ่งเวลาเขาติดไฟแดงนี่ก็จะมีเสียงรบกวนอยู่ ถึงทางแยกแล้ว ทางด้านนู้น ก็จะออกปากซอย เลี้ยวซ้ายไปบัวใหญ่เลี้ยวขวาก็จะสามารถไปตัวเมืองนครราชสีมาได้ ไปทางนี้ก็จะกลับบ้านเรา ไปโรงเรียนแล้วก็ไป รพสต.โรงพยาบาล ชุมชน ชื่อเต็มว่าอะไรเนาะ <laughs> ที่เรียกว่าอนามัยเก่านั่นแหละ ตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนน้อยๆในซอยนี้ นั่นกลุ่มเด็กๆ <laughs> มีความสุขกัน ลาเพื่อนๆพร้อมกับความสุข ในซอยบ้านที่ น่าอยู่ของเรานี่ <laughs> แถมขี้วัวเมื่อวาน มันกำลังจะแห้งก็รอให้แห้งก่อน นี่ก็มีหมานำทางมาด้วย <laughs> สุนัขนำทาง ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม โอ้แพนด้ากำลังหวง